คลิปนี้ผมจะแต่งรถเต่านะครับทุกคนไปขอเริ่มที่ body ก่อนเลยแล้วกันว่ามันแต่งอะไรได้บ้างโห body นี่แต่งได้เยอะมากทุกคนอ๋อนี่อ๋อสต็อกเป็นอย่างงี้ body wide body ก็จะเป็นอย่างงี้นี่เองอ๋อนี่โอ้โหเยอะอยู่เนี่ยรถเต่าแต่งได้เยอะมากทุกคน light smooth cut โอ้โหนี่ cut แล้วเหรอวะไม่เอาเราชอบแบบ wide นะรถเต่าชอบแบบ wide body แต่งเป็น wide เลยละกัน roof front โอเคข้างบนนี่มี surfboard ด้วยนะครับ เราใส่เป็น rack ธรรมดาดีกว่า hood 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 ข้างหน้าฝากระโปรงหน้าอ๋อโอเคไม่ใส่ไม่ชอบสปอยเลอร์ <laughs> ทำไมถ้าใส่อันนี้มันมาอยู่ตรงนี้วะแต่ถ้าใส่สปอยเลอร์ปกติมันอยู่ตรงนี้เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อถ้าเป็นรถเต่า drag ก็จะใส่อันนี้เราเราไม่ใส่ดีกว่าแม่งทุเรศไปแล้วก็ roll bar โอ้โห roll bar ใส่เป็นอันนี้ดีกว่าเฮ้ย full เลยดีกว่าไหมเราเต่าซิ่งนะนี่ใส่แค่นี้พอดีกว่าเต่าซิ่งเต่าซิ่งท่อท่อใส่อะไรได้บ้างโอ้คันนี้แต่งได้เยอะมากเลยว่ะทุกคนนี่ว่ะแค่นี้แหละพอแล้วไม่แต่งอะไรดีกว่า side trim คืออะไรวะอ๋อเนี่ยขีดเล็กๆทุกคนเห็นไหมนี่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 อ่าไม่เอาดีกว่าไม่แต่งไม่แต่ง eye นี่น่าจะเป็นลูกตาจะใส่ขนตาไหมอ่าใส่ขนตา <laughs> รถเต่าใส่ขนตาตลกว่ะ roof mod โอเค rooftop อ๋อโอเคไม่มีอะไรนี่ของดั้งเดิมของรถอยู่แล้ว skirt ข้างๆน่าจะมีถังนี่ไงมีถังน้ำมันมาด้วยไม่เอาเราใส่เป็นอันนี้โอเคแต่งอะไรไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แต่ดูเครื่องเลยดีกว่าไปเครื่องใส่เป็น วี สิบสอง ครับลูกสูบเป็นของรถแข่งอันนี้ของรถข้อเหวี่ยงของรถแข่งครับท่อของรถแข่งเหมือนเดิมใส่ตามนี้ให้หมดเลยนะครับใครดูไม่ทันกดหยุดแล้วก็กดแต่งตามได้เลยนะครับผมส่วนล้อเหรอล้อใช้เป็นล้ออะไรดีอะเรารถเต่าทั้งทีใช้วาตานาเบ้ได้ไหมไหนล้อวาตานาเบ้อยู่ไหนวะนี่วาตานาเบ้โหนี่กูเต่าจริงปะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็สวยว่ะอันนี้สวยว่ะใส่อันนี้ได้ไหมวะใส่นี้ดีกว่าว่ะผมชอบนี้ว่ะยางใช้เป็นยางรถแข่งนะครับทุกคนส่วนโช้คเนี่ยผมจะแต่งยังไงดีอ่าเดี๋ยวปรับ camber ก่อนหรือจะปรับ offset ก่อนดีวะปรับ offset ก่อนแล้วกันแล้วก็ปรับอันนี้อ่าจูนลงปรับมันลงมาหน่อยให้มันเท่ๆหน่อย offset ล้นๆหน่อยข้างหลังแม่งล้นไปแล้วอ่ะโอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเอ้ยไม่ไม่แย่ไม่แย่ offset offset ลดหน่อยลดหน่อยเออประมาณนี้ผมกำลังเท่เลยรถเต่าเราเจ๋งๆเลย camber คงไม่ต้องปรับนะครับสปริงก็เล็กน้อยครับปรับเล็กน้อยดีกว่า damping ก็เล็กเล็กน้อยดีไหมสักโอเคเดิมๆแล้วกันใส่เป็นสามสิบแปดโอเคไม่แย่เลยเบรกใช้เบรกรถแข่งนะครับทุกคนส่วนทุกคนจะแต่งอะไรต่อก็แล้วแต่ทุกคนเลยรถเต่ารถเต่าเราต้องเป็น อะไรดีอะ นี่เหรอ เต่าดำเต่าดำไหมเป็นเต่าดำ อ่าอ๋อเต่าดำไม่เท่เลยว่ะเออเป็นเต่าดำเนี่ยไป ใส่ท่อหน่อยโอ้เสียงดังใส่ท่อเป็นอันนี้ดีกว่าผมชอบใส่ท่อนี้มากเลยทุกคน backfire ใช้เป็นอันนี้ โอเคแล้วแต่ทุกคนเลยนะ เกียร์ส่วนเกียร์ เกียร์จูนไปแล้ว ใช้เป็นเกียร์สิบ speed นะครับทุกคน Final Drive ตามนี้เลย ทุกคนตามนี้เลยนะครับ พยายามปรับให้ตัวเลขเหมือนกันนะ ปรับเสร็จแล้วอย่าลืมกด Apply ด้วยล่ะ แล้วใครดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปแล้วก็ดูเอา ความเร็วรีดได้ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ลองดูเลยว่ารถเต่าชนะใครได้บ้างเนี่ย เต่าซิ่งอ่ะ เต่าซิ่ง ไป โอ้รถเต่าออกนำแล้ว ไม่แย่ไม่แย่รถเต่า โอ้ความเร็วได้เท่านี้จริงเหรอวะ ขึ้นเขาคือไม่เอาเลยความเร็ว drop เลย อ้าว นึกว่าอยู่ขอบขอบแล้วได้นะเมื่อกี้ ไม่ได้วะ โอ้เลี้ยวอย่างช้า ปรับเพิ่มอีกหน่อย อ่าเร็วได้สูงสุดแค่นี้จริงๆ รถเต่าเรา อยากได้รถเต่าที่มันซิ่งๆกว่านี้มีไหมอ่ะ หรือว่าต้องรอกิจกรรมมาวะ โอ้โหคนแข่งเยอะมากรอบนี้ ใครวะ ใครมาจี้มาวะโอ้ยไอ้รถไอ้รถคันนี้อีกแล้ว เอ้ยเอาว่าแพ้รถเต่าป่ะเฮ้ยเองอ่ะเองแพ้รถเต่าเปล่า เรียบร้อยชนเสาไปแล้ว รถเต่ายังนำอยู่ครับ ทางตรงรถเต่าไม่ค่อยไหววะ ความเร็ว drop ลงเรื่อยๆเลยทุกคนสังเกตดิ เห็นไหม พอบูขึ้นไปความเร็วตก รถเต่าไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจังว่าเวลาขับรถเต่าเนี่ยแม่งเหนื่อยจริง มีคนจี้มาแล้ว อย่าแซงรถเต่า อย่าแซงรถเต่าขอร้อง เอ้ยมันจะแซงรถเต่าแล้ว อย่าแซงรถเต่า ทำไมต้องแซงรถเต่ากันด้วย โอ้โหไวกันจังวะ โอ้จบที่สามเลย โอ้มีมีคนบอกให้ผมจูนรถเต่านะครับผมก็เลยเอามาจูนเล่นนะครับทุกคนจูนให้น้องเขาดูหน่อยครับมีน้องเขา request มาว่าเออพี่แต่งรถเต่าให้หน่อยต่อไปจูนรถอะไรดีอะไม่ค่อยมีรถอะไรน่าจูนแล้ววะ มาสี่สามสองหนึ่ง go โอ้ ทุกคนออกตัวดีกันหมดเลยมีแค่เราคันเดียวที่เป็นรถเต่าที่ ไม่น่าจะไหวครับช่วงปลายเฮ้ยแต่มันมีใครไม่ไหวมากกว่าเราอีกเหรอวะ จบกี่วิสิบสามวิเหรอโอ้รถเต่าจบสิบสามวิเอ๊ะตายเถอะ โอ้เป็นรถคลาสบีเลยเนี่ยจบสิบสามวิเนี่ยโถ่เอ้ยไม่เป็นไร ไปเอารถเอาไปขับสนุกสนุกครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนผมลงคลิปครับถ้าอยากให้ผมจูนรถอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกเลยผมจะพยายามหาเงินมาจูนให้ทุกคนดูเองครับผมบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.